สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ ถือว่าเป็นศิษย์รุ่นแรกนะครับสวัสดีครับ <laughs> ผมออสนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ที่ บ้านน้ำเออต้นเขื่อนศรีนครินทร์ เพื่อจะพายเรือขึ้นไปที่โบสถ์สแตนเลสนะครับมาแนะนำ เพิ่มเติมเกี่ยวกับ มือใหม่ที่จะเอาเตรียมอุปกรณ์จำเป็นนะสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า ที่คุณต้องมี จำเป็นต้องมีนะครับ ก็คือเรือแน่นอนแหละนะเรือก็เน้นเป็นเรือขอเป็น sit in เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เทคนิคเราเรียนเทคนิคเกี่ยวกับ sit in นะครับ จะยาวกี่ฟุตก็ได้ไม่เป็นไรแล้วก็ไม้พายไม้พายพวกเราต้องมีอยู่แล้วนะไม้พายนะครับแล้วสิ่งที่ผมบอกไปคือมันมีเชือกที่ผูกไม้พายนะครับลองหาดูใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้ถ้าหาไม่ทันก็ใช้เชือกธรรมดาเนี่ยเส้นเล็กๆผูกยาวสักเมตรหนึ่งแล้วเอามาผูกก็ถือว่าโอเคแล้วนะอุปกรณ์เบื้องต้น แล้วก็เสื้อชูชีพ จำ ขาดไม่ได้เสื้อชูชีพเนี่ย ถ้ายังไม่แน่ใจจะเลือกเสื้อชูชีพนะครับ เอาที่มีก่อนละกัน เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปซื้อ ผมเชื่อว่าทุกคนที่พายเรือน่าจะมีอยู่แล้วล่ะแต่อาจจะ ถูกต้องไม่ถูกต้องอาจจะใส่ลูกกึกมันไม่เหมาะสมอะไรแต่เดี๋ยวมาเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเสื้อชูชีพที่เหมาะสมสำหรับคายักจะเป็นไงแต่อย่าลืมข้อสำคัญแน่นอนคือเสื้อชูชีพคุณต้องดูนะว่า ให้ balance กับน้ำหนักตัวคุณเองด้วยนะมันมีไซส์อยู่นะแล้วก็ส่วนอุปกรณ์แต่งกายนะครับ เออนาฬิกาเนี่ยอย่าใส่นาฬิกาที่มันเป็นเอ่อสแตนเลสนะครับ เป็นนาฬิกาที่พลาสติกนาฬิกาที่เป็นเอ่อเป็นจับเวลาอะไรก็ได้นะครับแว่นตา หมวก แว่นตาก็ อยากจะให้ใช้แว่นตาแบบกันแดดที่มันมียางรัดได้นะ ยางรัดได้ ถ้ามันมีอยู่แล้วเราก็ไปซื้อสายรัด สายรัดแว่นนะในในแถวสปอร์ตอ่ะดิแผนกสปอร์ตอ่ะ สายรัดแว่นอ่ะ หรือว่าคนที่สายตาสั้นเนี่ยมันเป็นสายรัดแว่นที่ ที่รัดแบบ เป็นยางยืดรัดข้างหลังได้นะเพราะว่าเวลาคว่ำเนี่ย แว่นก็ไม่หาย เดี๋ยวเสียดาย มีหลายคนที่ไปพายเรือแล้วแว่นหายเยอะเพราะว่าโอกาสที่แบบเผลอหรือมือโดนหรือเรือคว่ำเนี่ยเรื่อง วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยสำหรับคนที่ จะเดินทางไปที่อำเภออินบุรีและสิงห์บุรีที่บ้านผมเลยนะบ้านผมเนี่ยรองรับพวกเราได้ถ้ามีห้องว่างๆสองห้องนะครับเป็นพัดลม ก็นอนได้สี่คนแหละ นะใครใครจะไปนอนก็ได้ไม่ไม่ไม่ว่าอะไร ส่วน ใครชอบนอนเต็นท์ก็ติดไปเลยเพราะว่ากลางคืนอากาศจะเย็นนอนได้ หรือว่าถ้าเกรงใจก็ ไปนอนรีสอร์ทแถวๆนั้นนะเยอะแยะเลย นะเยอะแยะเลยก็เช็คอินได้เลยไม่ต้องจอง จากกรุงเทพโดยเฉลี่ยแล้วถึงบ้านผมหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง เราจะเริ่มกันเร็วนิดนึงนะครับ มันจะได้จบเร็วแล้วเย็นเราก็จะได้มาเผื่อมีเวลามามากินข้าวกันอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็ได้ไม่ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ เอ่อ วันนั้นเนี่ยผมจะมีเพื่อน ในกลุ่ม ขาเก่าก็นะประมาณ สี่ห้า คนเขาจะคอยประกบเราช่วยดูเทคนิคเรา ดูจับทรงอ่ะจัดทรงเรือจัดทรงเอ่อไม้พายท่าพายอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้ไปด้วยกัน ฝ่ายอีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง form body เรามีเวลา ยี่สิบ วัน พายเรือเนี่ยมันใช้ร่างกายอยู่สองส่วนหลักๆนะครับส่วนบน กับส่วนเอว ส่วนกล้ามท้องเพราะฉะนั้น เราจะมีทดสอบสมรรถภาพกันด้วยฝากไว้นิดนึง ผู้ชายอยากจะวิดพื้นนะสักสามสิบ นะผู้หญิงขอสักยี่สิบนะ ขึ้นสุดลงสุดนะลองดูลองดูได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับส่วนซิทอัพเนี่ยเอาผู้ชายเอาสักห้าสิบก็ได้ผู้หญิงเอาสักสามสิบ นะลองกันดูลองดูคือยังไงเพราะว่าเรามีเวลายี่สิบวันนะเพราะฉะนั้นถ้า body เราสองส่วนเราแข็งแรงพอเนี่ยผมว่ายี่สิบวันนี้ firm ทันนะ firm คือ firm ให้กล้ามเนื้อมันรู้จักว่า วันที่ยี่สิบห้ากูจะใช้มึงนะเพราะนั้นมึง firm ซะก่อนเพราะนั้นถ้าเราไม่ firm กล้ามเนื้อส่วนนี้วันที่ยี่สิบห้าเนี่ย เรารู้สึกล้า บทโหดของเราคือเราพาย ทวนน้ำ เจ็ดกิโลนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นข้างหลังผมไหมคือนี่คือหน้าเขื่อนน้ำจะกระเพื่อมกระเพื่อมประมาณนี้นะครับ พายไม่ยากแต่ว่าพายไม่หยุด พายทวนน้ำนี่พายไม่ยากนะพายไม่เร็วแต่พายอย่าอย่าหยุดนี่คือเทคนิคเดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงไม่ให้เหนื่อย นะครับแล้วเราพายตามน้ำประมาณอีก สิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยจริงจะได้ชิวๆโอเคนะ firm ร่างกายไว้อย่าลืมวันนั้นจะมีขอทดสอบร่างกายนิดนึง ก็ลองดูว่าเราได้แค่ไหนเพื่อไปปรับปรุง โอเคเจอกัน บ๊ายบาย